ฮะไม่ โอ้ยโอ้ย อีบ้านี่แอบถ่ายใต้กระโปรงฉันเหรอฮะไอ้โรคจิต
ผมเปล่านะคุณ
ยังจะปฏิเสธอีกใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ลามก ไอ้โรคจิต ไอ้คนทุเรศ เฮ้ย
ผู้หญิงอะไรอ่ะไม่มีเหตุผล ชอบใช้กำลังตัดสินปัญหา
โอ้โอ้ หล่อล่ำว้าว น่าเมาอ่ะ เมาเลยดีกว่า แม่เจ้า อื้อหือ กลิ่นกายชายหนุ่มเนี่ย มันช่างหอมเย้ายวนใจอย่างนี้เองอ่ะ อุ่นจัง ปูไก่ปูไก่ ปูไก่ ปูกำลังจะไต่ไปที่หัวใจแล้วนะ
ทำอย่างนี้ลูกชายฉันเสียหายหมด
แต่ว่าตอนนี้เป็นผีลูกชายคุณนายเนี่ยไม่เสียหายหรอกเจ้าค่ะ
ฉันรับไม่ได้ออกมา
คุณนายอ่ะห่วงลูกชายเกินเหตุ
อืมยังอีกบอกให้ออกมาไง แต่ว่าออกมา ลูกใครใครก็หวงนั่นแหละ อืม เป็นแค่ผีอ่ะรู้จักเจียมกะลาหัว ออกมาจากห้องลูกชายฉันอย่างนี้นะ
คุณแม่ครับนอนหรือยังครับ เปิดประตูให้ผมหน่อยนะครับผมอยากคุยกับคุณแม่ครับ
ทำยังไงดีอะท่าน พลังไม่พอปรากฏตัวไม่ได้
งั้นเดี๋ยวตานีแปลงร่างเป็นคุณนายเองก็ได้ครับแล้วก็ไปคุยกับคุณวีเองนะครับ
นี่ไม่ต้องเลย เดี๋ยวเธอก็แตะอ่างลูกฉันอีกอะ
เดี๋ยว
คุณแม่ครับได้ยินผมไหมครับคุณแม่
ได้ยินได้ยินลูก วี ไว้คุยกันวันหลังได้ไหมอะวันนี้แม่ปวดหัวอยากพักผ่อนน่ะนะลูกนะ
เอ่อ ก็ได้ครับ งั้นคุณแม่รีบทานยาแก้ปวดหัวนะครับและรีบเข้านอนเลยนะครับ
จ้าจ้า ฉันอยากอยู่ใกล้ลูกจังเลยท่าน อยากได้กอดเขา แต่ไม่เคยทำได้เลย อยู่ใกล้กันแค่เอื้อม แต่กลับเหมือนอยู่คนละโลก
เอ้ยถึงปืนโกดความตายอยู่บนโลกมนุษย์แต่ในที่สุดเจ้าก็สะเทือนใจ เจ้าต้องยอมรับว่าในตอนนี้กายสังขารของเจ้ามีดับสูญไป บอกลูกชายเจ้าเถิดว่าเจ้าน่ะตายแล้ว
ไม่ได้นะ ฉันจะให้ลูกรู้ว่าฉันตายแล้วไม่ได้ ฉันทนเห็นลูกเสียใจไม่ได้ แล้วถ้าไม่มีฉันสักคน ลูกก็ต้องไม่เหลือใคร ฉันทิ้งลูกไม่ได้หรอก
ปิดไว้ก็ไม่แคล้วกลัวเขาจับได้แล้วเจ้าจะปิดบังความจริงนั้นกันไปได้นานอีกสักเท่าไร เอชา เอชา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  น้อยแม่
คุณนายคะได้เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ
รู้แล้วเดี๋ยวตามไป
ค่ะ
ขอครั้งละร้อยก็คงจะดีนะ
ตานี ตานี
จ๊ะเอ๋ มาแล้วจ้ะค่ะ
ตานี ฉันกลัวพลังฉันจะอ่อนลงกลางคันน่ะเธอช่วยแปลงร่างเป็นฉันไปทานข้าวกับตะวีทีสิ
ทานข้าว ทานข้าวเหรอเจ้าคะ
อืม
ทานข้าวกับคุณวี
ให้แค่ทานข้าวเท่านั้นนะ ขอย้ำ ห้ามแตะเนื้อต้องตัวลูกชายฉันเด็ดขาดเมื่อคืนเธอก็หาเศษหาเลยกับลูกชายฉันเกินพอแล้ว
ได้เจ้าค่ะ ด้วยความยินดี
อรุณสวัสดิ์จ้า ลูกวี
อ๋อ อรุณสวัสดิ์ครับ
ให้แม่ชื่นใจหน่อยนะ
ครับ
เชิญค่ะคุณนาย
เออผมว่าทานข้าวดีกว่านะครับคุณแม่เดี๋ยวอาหารจะชืดหมดนะครับ
จ้า
โอ้ตายแล้วโอ้ อาหารหน้าตาน่าทานมากเลยอะว้ายไก่โอ้ยแม่ไม่เคยทานตั้งนานแล้วอะลูก อร่อยมากเลยตะวี ไม่เคยกินอะไรอร่อยอย่างนี้มาก่อนนะลูก เอาไหม
เออไม่เป็นไรคุณแม่คุณแม่ตามตามตามสบายเลยครับคุณแม่
ไม่ยอมเอาไม่เอานะ
เอาเลยครับผม
อื
อืม อืม
อ่า
อุ้ย
ฮะ
เพิ่งเห็นมีปลาด้วยเหรออืม
เออครับ
อืม
ป้าไหม ปกติคุณแม่เป็นคนรักสะอาดเจ้าระเบียบแล้วก็เคร่งครัดเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารไม่ใช่เหรอครับ
เมื่อก่อนนะใช่ค่ะแต่ตอนนี้คงจะไม่แล้วล่ะค่ะ
อุ้ยมี
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยนะคุณแม่
แม่ชอบหางอ่ะ
อ่าครับ คุณแม่ดูแปลกๆไหมครับบางทีผมรู้สึกว่าเศร้าหมองไม่ร่าเริงเหมือนเคยแต่บางทีท่านก็ดูแจ่มใสร่าเริงเหมือนเป็นคนละคนยังไงอย่างนั้นเลยอะครับ